ค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ เริ่มดูของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ว่าดวงของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โชคดีหรือว่า จะอึดอัดหรือว่าจะติดขัดอะไรนะคะ ดูแล้วเหมือนแก้ไขไม่ต้องตกใจอะไรเพราะไพ่ดูแค่วันต่อวันนะคะ โอ้ยพลังงานดีๆวันนี้คุณเกิดวันอาทิตย์ราชินีหนึ่งคทามีความสำเร็จมีความสุขนะคะมีความสุขความสบายวันนี้เขาเรียกว่าพลังเปิดมาก็คุณมีวันนี้สบายใจอ่ะมีความสุขสบายใจ บางทีเคยเหนื่อยมางานก็ไม่ได้เหนื่อยนะ มีหนึ่งถ้วยแต่คุณนะมีเหมือนว่า พลังแห่งโชคลาภมีหรือบางทีบางคนนะคะจะมีสองอย่างเนี่ยมีเหมือนมีปลามีพลังแห่งโชคลาภมีแต่เป็นคนบางคนก็จะทำให้ให้ บางครั้งนะเขาจะบอกว่าคุณอย่าเป็นน้ำที่ล้นถ้วยนะคนเกิดวันอาทิตย์ผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงเตือนสติอะไรคุณก็ต้องฟัง ไม่ใช่คิดเอง ตัดสินใจเองที่จะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าราชินีเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเขาคิดว่าเขานี่เก่งเขาคิดว่าเขาใหญ่วันนี้พลังมาคุมเพราะฉะนั้นวันนี้พลังอันนี้ก็เปิดมาเขาบอกว่าให้รับฟังคนที่เขาตักเตือนด้วยนะคะให้รับฟังคนที่เขาตักเตือนด้วยอย่าทำเป็นน้ำล้นถ้วยแค่แค่ไม่ฟังคนสอนนะคะไม่ฟังคนสอนคนสั่งเพราะว่าถ้าคุณฟังเฉพาะดวงคุณกำลังจะเปิดนะคะดวงคุณกำลังจะเปิดตอนนี้คุณมีแค่สองเหรียญเนี่ยมีสีทองอยู่สองเหรียญแต่อย่าลืมถ้าคุณฟังรู้จักบางทีความผิดที่เราทำไปเนี่ย จะมีการขอขมาหรือว่าจะบอกให้เลยนะคนเกิดวันอาทิตย์คุณต้องไปไหว้ครูบาอาจารย์ไปเหมือนว่าไปเข้าที่วัดหรือไปคุยปรึกษาหรือไปไปหัดไปดูทักดวงทายดวง ไม่งั้นคุณก็ไม่รู้ไงคุณไม่ฟังใครเนี่ยคุณก็จะไม่รู้เพราะว่าเนี่ยดวงคุณเนี่ยมันสิบเหรียญแต่คุณได้แค่สองเหรียญมันไม่เปิดให้คุณคุณไม่เนี่ยมีคนเราบางทีมันมันเหมือนคนคนมีกรรมมันแก้ได้ยีนี้เขาเปิดมาเลยทักได้นะคะ เลยสอนได้เขาคำที่ว่าเขาบอกว่าน้ำล้นถ้วยเนี่ยก็ไม่รับฟังใครไงไม่รับฟังเรื่องใครน้ำมันเต็มถ้วยแล้วคุณเชื่อเลยนะเลยถ้วยเลยตัวของคุณเองแต่เนี้ยคุณเนี่ยทำยังไงถึงไม่ได้อีเนี้ยถึงอธิบายให้ได้นะคุณไปที่ไหนเขามีไปไปเหมือนว่า ปรึกษากับพ่อกับแม่นึกใครตามที่ตามแต่ที่เขาจะแนะนำคุณนะอย่าดีว่าให้เป็นเหมือนว่าเสียลาภเสียผลเสียโชคเสียลาภเขาเตือนอะไรคุณก็ต้องฟังแต่อันเนี้ยมันเหมือนทางที่ดีบางทีน่ะบางคนดวงตกไงเอ๊ะทำไอ้นู่นก็เสียทำไอ้นี่ก็เสียคุณก็ลองไปดูดวงซะมั่งนะไปดูดวงดูกันให้ตรงๆปรึกษาโต้ตอบกับเขาเนี่ย ถามว่าจะแก้ไขแบบไหนจะทำยังไงทำไมถึง ไม่ไม่ได้รับก้อนใหญ่สักทีอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอะไรทำไมไม่สำเร็จคุณต้องไปปรึกษาอย่างนี้คุณต้องอย่าเก็บของคุณไว้คนเดียวฉันเก่งคนเดียวอะไรคนเดียวมันไม่ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยมันดวงคุณลาภลอยจะมาแต่ดูสิ สิบเหรียญเอามาถือสักคนละเหรียญนะคะถึงแต่ละเรื่องครอบครัวอะไรครอบครัวความรักความความรักความอบอุ่นมีนะคะมีดีนะเลยแหละคนเกิดวันอาทิตย์ความสุขความอะไรดีหมดแต่ที่แนะนำตรงเนี้ยที่ได้สองเหรียญแนะนำคุณที่นะคุณต้องฟังคนอื่นมั่ง บางทีน่ะอาจจะมีข้อเอาไปปล่อยนกปล่อยปลานี่ไปอะไรตามแต่ที่คุณจะทำอ่ะคุณจะได้ลาภเหมือนคุณเนี่ยวันเนี้ยดวงเปิดวาสนาเปิดนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่จับไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ มุ่งมั่นต่อสู้อย่าจะต้องเดินไปข้างหน้าใจสนุกเป็นเดอะฟูลคนเกิดวันจันทร์วันนี้เจ้าชู้ด้วยนะเป็นเล่นแบบเด็กๆนะเป็นใจเจ้าชู้จะไปได้เจอเจอใครก็เหมือนว่าดวงชะตารักใคร่ผูกพันดวงจะมีดวงจะได้เจอรักใหม่ได้เจอรักใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณนิสัยเดอะฟูลเนี่ยคือว่าเป็นเป็นวัยรุ่นที่เตียงฉันไม่สนใจอะไรฉันขอเที่ยวขอเที่ยวให้สนุกวันนี้ใจมีความสำราญนะคะสามคทาเนี่ยอ่ะ สามคทาเนี่ยเหมือนคุณจะต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้จะต้องไปหาหลักชัยเรื่องการงานทำอะไรคุณก็ไม่นั่นแต่คุณก็เหมือนดวงเปิดนะคะไม่ใช่เอาแต่เล่นแต่ตัวคุณน่ะตอนนี้เล่นแล้วเจ้าชู้แต่ดวงวันนี้เขาบอกว่าเป็นโอกาสของคุณทำอะไรก็จะมีคนหนุนนะและสามคทาการงานก็จะเพิ่มมาหรือว่าจะเปลี่ยนที่ทำงานเนื้ออะไรนะแต่คุณทำอะไรก็มีคนหนุนหลังดวงเปิดวันนี้เป็นดวงดีดวงสนับสนุนไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวเรื่องเงินเนื้อเรื่องอะไรที่คุณจะเจรจาเหมือนคุณจะต้อง ต่อรองเอาแค่ว่าอีที่บอกว่ามีคนหนุนหนุนหลังเนี่ยหมายถึงคุณก็ลำบากไงแต่จะมีคนช่วยเจรจาสมมุติว่าคุณกำลังลำบากเรื่องงานหางานหรือคุณลำบากเรื่องการเงินหรือลำบากเรื่องอะไรคุณจะไปเจรจามันจะได้ยากใช่ไหมแต่คุณก็เนี่ยมีคนที่หนุนหลังคุณคุณจะไปเข้าเรียนที่ใหม่เข้างานที่ใหม่ตามแต่ของแต่ละคนนะคะทายเป็นส่วนรวมเลยคนเกิดวันจันทร์วันนี้แต่เป็นคนที่ มีเสน่ห์ใครเห็นก็ชอบใครเห็นก็รักแต่ว่าใช้ชีวิตแบบเสี่ยงเสี่ยงนะคะคุณใช้ชีวิตแบบเสี่ยงเสี่ยงไปวันๆหนึ่งนะคะ แบบว่าไม่ได้คิดอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเป็นโลเป็นแผนวันนี้เป็นแบบใจเด็กๆใจเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันอังคารนะคะ อือหือ เหนื่อยนะ เก้าคทาวิบากกรรมนะคนเกิดวันอังคารเหมือนเนี่ยถือนะจะเน็ตการงานทำเนี่ยมันงานเยอะภาระเยอะนะมันมุ่งมั่นเดินฝ่าสายฝนทางที่เดินมันก็ขรุขระขรุขระนะขรุขระขรุขระมันเหมือนวิบากกรรมนะคุณจะได้รู้วิบากกรรมเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรก็ประมาทการเงินคุณหมุนเวียนไปได้ใช้เงินเหมือนเด็กเล่นๆคือว่าตอนนี้คุณใช้เงินแบบธรรมดามีสองถึงยังไงก็ไม่ได้ขัดไม่ได้สนการเงินของคุณเป็นวงล้อหมุนเวียนไปได้นะคะ แต่ปัญหามันมีห้าดาบเนี่ยคุณไม่อยากจะวุ่นวายอะไรกับใครคนเกิดวันอังคารแต่คุณรู้ไหมเนี่ยพลังแห่งเจ้ากรรมนายเวรคือว่ามันมีพลังที่คุณไม่รู้ตัวคุณนะจะมีคนนะคอยจะสู้รบตบมือโดยที่คุณไม่รู้ว่าอะไรคุณแต่คุณก็สู้ได้คุณถือหนึ่งดาบไว้นะคะอันเนี้ยเขาบอกว่าให้คุณ ให้ระวังนะพอไพ่ส่งท้ายเนี่ยคนเกิดวันอังคารให้ระวังตั้งสติให้ดีถือเนี่ยมันเหมือนว่า ถึงยังไงเขาก็ถึงจะเป็นพลังสีดำเนี่ยมืดมืดมามืดมืดมาก็คือว่า ไม่เห็นตัวตน คุณสู้อยู่กับอะไรสู้อยู่คนเดียวถ้าเป็นคนก็เพ้อเจ้อ โกรธเคืองอยู่คนเดียวถ้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำงานอยู่คนเดียวแต่นี่ไพ่ส่งท้ายเขาเตือนคุณว่าพลังมืดๆจะมาหาคุณให้คุณตั้งสติหมายถึงว่าไปทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์หรือว่าขอพรให้ปกป้องคุ้มครองให้คุณชนะศัตรูพลังเนี่ยพลังที่คุณจะต้องสู้มากๆเลยคือว่าต้องลุย มันมีพลังแห่งความมืดมัวมามาคุมนะคะคุณต้องต้องใช้สติเป็นที่ตั้งอย่าล้อเล่นอย่าทำว่าฉันก็เก่งฉันล้อเล่นฉันไม่ใส่ใจหรอกเรื่องพวกนี้เรื่องเด็กๆฉันก็ผ่านไปได้ฉันเล่นกับเงินเล่นกับอะไรคือเท่าไหร่ก็ได้อะไรฉันไม่มีทุกข์แต่ให้คุณระวังพลังมืดเนี่ยมันมาแบบที่เขาจะแบบว่ามาแบบมาแบบว่าอาจจะเป็นที่ ในการมีเคราะห์มีอะไรหรือของหายหรือว่าหรือว่าใครทำอะไรอย่างนี้นะคะคุณก็ต้องตั้งสตินะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธวันนี้นะคุณมี สุขเป็นวันที่เปิดทางให้คุณสุขสบายนะเป็นพลังงานที่สุขสบายเป็นพลังงานที่ความเข้มแข็งเป็นพลังงานแห่งเจ้าชายนั่งบัลลังก์งานมีความสำเร็จได้สบายมีตามแต่คนจะบางทีก็ทำงานก็สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณนะไม่เจ็บป่วยคุณก็มีทุกข์มีร้อนมีเคราะห์มีเวรกรรมเข้ามาสามดาบเนี่ยบางคนก็อกหักอ่าบางคนก็เรื่องวุ่นวายไม่สบายใจคิดเครียดไปเองบางคนก็คิดไปเองแต่บางคนก็เจ็บป่วยนะคะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะแต่คุณน่ะคนเกิดวันพุธก็บอกแล้วคุณเทพมาเกิดนะ เหมือน พลังเทพมาเกิดนะวันพุธอ่ะ พลังราหูอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คุณนะดินน้ำลมไฟมีอยู่ในตัวเลยนะคะเนี่ยมีมีดาบมีคทามีเหรียญนะมีถ้วยนะพลังแห่งดินน้ำลมไฟเนี่ยมาให้คุณเนี่ยคือคุณขจัดปัดเป่าไปได้ทุกสิ่งจนถึงจะอะไรจะมาเนี่ย ปวดหัวตัวร้อนแต่หรือว่าเป็นพลังเงามืดแห่งเจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาเนี่ยแต่คุณมีผีคุ้มไม่ใช่ผีคุ้มเทพคุ้มพระคุ้มผีคุ้มตามแต่ที่คุณจะคิดเอาแล้วกันนะคะคนเกิดวันพุธคือว่ามีดีที่มีวันนี้ที่มีดีนะตัวคุณมีเคราะห์แต่คุณมีสิ่งดีๆคุ้มไง หามปีกคุณเลยนะ ก็เลยดีวันนี้ก็เท่ากับเป็นวันดีของคุณตัวคุณเนี่ยโอ๊ยปวดหัวปวดหัวอีกแล้วปวดท้องอีกแล้วนะปวดท้องอีกแล้วหรือว่าอุบัติเหตุอะไรหรือว่าทุกข์ เพื่อนรักๆกันก็โกรธกันหรือว่าคนรักก็มีแม้แต่ในบ้านเพราะปากของคุณหรือว่าทำอะไรนิดนึงก็มาคิดมาเครียดขัดใจนะทำเป็นตัวคุณไม่มีความสุขแต่คุณมีพลังดีๆที่ช่วยคุณนะเหมือนเนี่ยจะป่วยป่วยที่จะป่วยมากก็ต้อง ป่วยนิดเดียวมันดวงมันจะต้องเป็นก็เป็นนิดเดียวแต่คุณมีพลังคุ้มครองวันนี้ถ้าจะถามก็วันดีเลยวันนี้เป็นโอกาสของคุณนะ คุณจะเจรจาต่อรองเรื่องงานเรื่องการกระทำอะไรของคุณเนี่ยคุณมีอำนาจมากกว่าคุณนั่งบัลลังก์คุณคือราชานะแต่ไพ่เนี่ยพลังเนี้ยลงมาเนี่ยก็คือวันเดียวนะคะวันพรุ่งนี้วันนี้ถึงคุณจะป่วยวันพรุ่งนี้อาจจะหายก็ได้นะแต่วันนี้ถึงจะว่าเจ็บป่วยไม่สบายใจหงุดหงิดทุกอย่างมันอยู่ในตัวนี้ แต่คุณมีหามปีกมาเลยด้วยด้วยความดีมีอำนาจนะคะของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสค่ะ พลังแห่งความสุขครอบครัวนะคะความสุขของตัวเองของคุณเองคุณมีความสุขนะเป็นเป็นชะตาของคุณของคนเกิดวันพฤหัสอยู่แล้วนิ่มนวลเงียบเงียบมีความสุขแบบเงียบเงียบใครจะทำยังไงก็แล้วแต่แต่มันมีพลังที่ว่าการงานหรือว่าอะไรเนี่ยมันมาต่อสู้มารบกวนจิตใจคุณนะก็มีแต่ว่า ทำอะไรคุณไม่ได้คือว่าความเข้มแข็งความอดทนแต่มันจะมีความวุ่นวายในหมู่ครอบครัวนะคะแล้วก็นี่พลังนี้นะ ดาบเนี่ยเหมือนว่าถ้าคุณธรรมะธรรมโมดาบเนี่ยก็คือคือความเข้มแข็งความอดทนถือหนึ่งดาบตัวเนี้ยดีนะไม่ได้มาลงตัวนี้นะคะลงตัวท้ายเนี่ยหมายถึงว่าไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นคุณมีพลังที่ดีคุณจะฝ่าฟันไปได้เรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องปัญหาที่ทำงานมีปัญหาแต่คุณมีอำนาจมีพลังเหมือนว่าถ้าคุณโดนทำร้ายเขาก็จะสะท้อนกลับไปหาคนคนนั้นคนเกิดวันพฤหัสแต่คุณโดนทำร้ายเขาก็ คุณก็จะโดนคนที่ทำร้ายคุณก็จะโดนตอบเพราะว่าคุณมีพลังดีๆที่ปกป้องไว้โดยที่สิ่งที่แต่ละนั้นเนี่ยที่ทายมาเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวคุณด้วยแต่คุณคิดว่าเออมันเปลี่ยนไปได้เนื้อกลับไปได้กลับตาลปัตรไปได้จะถามวันนี้วันดีไม่ดีค่ะดวงความสุขในครอบครัวดวงความสุขในคู่รักคู่ครองหรือในครอบครัวมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสุขสร้างด้วยตัวของคุณเองนะคะแต่ว่าอันเนี้ย ตัวคุณนะมันเหมือนจะมีพวกที่วุ่นวายรบกวนให้จิตใจแล้วคือแต่คุณก็มีอำนาจช่วยเหลือตัวเองได้อะไรได้นะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ว่าจะไปตรงของใคร อือหือ เหนื่อย เก้าคทานะคะ เก้าคทาคุณแบกไว้หนักคุณยิ่งยิ่งยิ่งปิดหูปิดตาคุณยิ่งทำอะไรคุณนำเรื่องแบกไว้นะวันนี้ตั้งสตินะคุณอย่าอย่าเสนอตัวเป็นรับงานใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆเลยมันหมายถึงว่าวันนี้คุณจะทำอะไรคุณรู้เนี่ยมันไม่ดีแต่คุณก็ทำอย่าปิดหูปิดตาความเข้มแข็งความเนี่ยตอนนี้คุณน่ะเพราะความที่คุณทำอะไรโดยมันเป็นพลังกรรมเนี่ยเหมือนคุณปิดหูปิดตาอยู่นะมันเป็นพลังกรรมเนี่ย เดินฝ่าเหมือนฝ่าแสงสีเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังกรรมตอนนี้คุณมีภาระที่เขาบอกว่าเขาตัดสินเลยคุณแบกภาระอยู่ด้วยการที่คุณปิดหูปิดตาคุณทำอะไรเนี่ยเดินมาก็ลุยน้ำลุยไฟเป็นเพราะว่า วันนี้พลังกรรมลงมาคนเกิดวันศุกร์ต้องตั้งสติทำให้ถูกนะถ้าคุณทำไม่ดีนะ เพราะคุณมีพลังกรรมเขาเรียกคืนนะเพื่อพลังกรรมพลังที่ให้คุณไม่ได้ฆ่าคุณนะ ไม่มีดาบเลยไม่มีความอดทนแต่ความเข้มแข็งเพราะว่า คือภาระที่คุณแบกเนี่ยก้าวเนี่ย ก้าวที่แบกแต่คุณปิดหูปิดตาคุณเลยเดินลุยไฟไปเดินทุกสิ่งทุกอย่างบางทีพลัง เอ่อ เนี่ย พลังแห่งเนี่ยคุณปิดหูปิดตาคนเกิดวันศุกร์ตั้งสตินะไลดาบเนี่ยมันอยู่คุณดาบมันแทงอยู่นะถ้าเผื่อคุณชักแรงนะมันก็เฉือนเนื้อตัวคุณนะเหมือนตัวคุณเนี่ยคือพยานพญานาคหรืองูใหญ่เนื้ออะไรแล้วแต่ ตอนนี้คุณมีความเข้มแข็งหนึ่งดาบที่ต่อสู้มันเรื่องมากเหลือเกินมันต่อสู้มันเข้มแข็งคุณปักอยู่เขาบอกว่าให้คุณใจเย็นๆนะเพราะว่ามันเสี่ยงดาบนี้มันเสี่ยงกับตัวคุณนะคนเกิดวันศุกร์มันเสี่ยงที่ตัวคุณคุณชักให้ดีคุณทำให้ดีเพราะว่าดาบมันปากอยู่กลางตัวคุณนะ คนเกิดวันศุกร์ให้ไปดูดวงนะคุณตกราศีอะไรหมายถึงว่าคุณมีดาวพระเคราะห์เลยชะตาราศีปีเกิดไหมเดือนเกิดไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเหมือนคุณกำลังยังไม่พ้นเคราะห์พ้นกรรมเนี่ยให้คุณระวังเพราะว่า คุณทำอะไรเนี่ยมันยิ่งพันพันเข้าไปตัวคุณเนี่ยทำเรื่องทำราวพันเรื่องร้ายเรื่องร้ายไว้เนี่ยคุณพันแล้วเวลาคุณจะชักดาบเนี่ยมันจะเข้าเนื้อเข้าตัวคุณและคุณแบกภาระเนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องรับเองเลยภาระทุกเรื่องที่คุณแบกอะไรไว้คุณลุยไฟคุณแบกภาระคือคุณจะเอาตัวไม่รอดคุณจะแบกภาระอะไรเนี่ยมันเหนื่อยมากแล้วมาตัวเนี้ย คุณจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะว่าดาบมันคาตัว ดาบมันอยู่ในกึ่งกลางตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันศุกร์ไหว้พระสวดมนต์นะ ให้พ้นเคราะห์ไปไวๆให้พ้นเลยเดือนวันเกิดปีเกิดไปไวๆแล้วมันจะได้นั่นทายไปเนี่ยคุณเนี่ยพลังเนี่ย พลังเนี่ยฝากไม่ว่าการงานนะความสำเร็จความมั่นคงอะไรของคุณเนี่ยฟ้าผ่านะคุณฝ่าฟันเพราะฉะนั้นหนักเหลือเกินเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ไหว้พระสวดมนต์ขอขมากรรมหรือว่าทำบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะคะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกภาระที่แบก ทำอะไรก็เข้าเพราะเรามันเป็นเนี่ยตัวเรามันไปพันไว้กับมีดนะพันไว้กับมีดเราอะอยู่ดีๆไปเสี่ยงเอาตัวไปพันไว้กับมีดชักมาก็คือดาบคือว่าเถือ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะต้องเจ็บอะมันจะต้องเจ็บแน่นอนถ้าคุณชักมาคุณต้องอยู่เฉยๆทำเหมือนตั้งสติให้เรื่องมันคลี่คลายคุณต้องรับแบกไปเนี่ยแม้แต่การงานเรื่องอะไรเนี่ยถูกคุณคิดว่าคุณดีแต่มันจะเนี่ยอันนี้ก็ฝ่าเปลวไฟอันนี้ก็ฝ่าไฟฟ้า มีแสงไฟฟ้าเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณ คุณเกิดวันศุกร์นะดวงคุณถ้าราศีปีเกิดของคุณไปตรงกับเออดวงกำลังรุ่ง มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งถ้าดวงคุณตกมันก็จะซ้ำร้ายคุณหนักเหลือเกินเพราะวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีแต่ไม่ต้องตกกระจายนะคะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่บอกว่าวันเดียวเขาบอกว่าที่ลงอันเนี้ย ไพ่อันเนี้ยเขาลงมาให้คุณเขาถึงได้บอกว่าคุณไม่มีทางแก้ไขคุณจะต้องประคองตัวคุณเองฝ่าฟันตัวคุณเองไปให้ได้นะคะคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์ค่ะ อืม ปัญหามุ่งมั่นอดทน หนึ่งดาบนี่หนึ่งดาบแห่งปัญหานะคะ วันนี้คือปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขอย่างหนัก พลังที่รุนแรงเหมือนคุณจะต้องแก้หนักๆนะ ถ้าปัญหาอะไรจะเกิดมา การงานนะคะเจ็ดแต่วุ่นวายอดทนแต่มันมีการเงินของคนรวยนะ ดวงของคุณคนรวยแต่คุณต้องหนดเหน็ดเหนื่อยนะทำไปก็เหมือนว่าทำไปก็โดนเนี่ยเขาไปแบ่งกินแบ่งอะไรคือว่าความ ทำไปก็เหมือนว่าเสียเปล่าอะไรเงี้ยแต่คุณจะวันเสาร์ก็ยังดีนะคะมันมีความมีความรักนะมีความอุดมสมบูรณ์ความรักที่แบบว่าอะไรครอบครัวหรือคนรักแบ่งปันให้ในตัวของคุณเนี่ยนะมันต้องต่อสู้เจ็ดคทาเนี่ยการงานคุณต้องต่อสู้บางที่ต่อสู้แค่ว่าคุณเหนื่อยงานแต่คุณไม่ได้ใช้ไม่ใช่ได้ใช้เงินน่ะ คือคุณเหนื่อยเหนื่อยแต่คุณไม่ได้ใช้เนี่ยมันมีมารเนี่ยมีมารมันคอยกินคอยแทะคอย ไถอยู่เหมือนเหมือนบ้านของคุณมันมีสัตว์คอยแทะมีหมวกอ่ะเขาเรียกอะไรวะมีปวกเขาเรียกแมลงไม่ใช่สัตว์มีปวกหรือว่ามีมอดอะไรกัดไม้เนี่ยมันค่อยๆแทะของคุณไปเรื่อยๆคุณก็เหนื่อยสร้างไปตีอะไรอย่างเงี้ยไพ่ดูแค่วันนะอย่าลืมขอเตือนคำนี้ว่าไพ่ดูแค่วันแต่ถ้าคุณไปพลาดเลยวันนี้ดูแล้วคุณก็ป้องกันติใช่ไหมคุณก็พอป้องกันวันหน้าวันหลังก็อย่าให้มีอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันนี้เป็นพลังงานต่อสู้และอดทน แต่ว่าต่อไปวันข้างหน้าคุณก็มีความสุขแต่ถ้าดูเลยสรุปรวมคุณมีพลังต่อสู้อดทนแต่คุณก็มีความสุขในครอบครัวแบ่งปันความรักนะคะหนุ่มสาวความรักรักกันก็ดีถึงคุณจะเหนื่อยงานแต่คุณก็มาชื่นใจมีความรักความใคร่อยู่นะคะสรุปก็เป็นวันดีของคุณค่ะถึงจะมีเจ็ดคทาถึงจะมีมอดมีปวกมาแทะอะไรเงี้ย แต่คุณก็ยัง คนมันจะแข็งคนมันจะรวยคนจะมีอำนาจมันก็มีนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะขอให้โชคดีค่ะ